แนวทางตัวเลขของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับนะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะครับอาจารย์จะอัพตั้งแต่คืนนี้คือคืนวันที่ 12 นะครับนะแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มใครที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ นอกกลุ่ม VIP นะครับจะได้รับเลขของเที่ยงคืนวันที่ 15 นะครับนะคือเช้ามาวันที่ 15 นะครับนะ อาจารย์ใช้ลูกเต๋า3ลูกเหมือนเดิมนะครับลูกเต๋า3ลูก1 2และ3นะครับนะ เรามาลองดูว่าแนวทางตัวเลขว่าครูบาอาจารย์ของเลขศาสตร์ท่านจะให้ อะไรนี่คือกล่องเปล่าๆนะครับกล่องเปล่าๆเลยนะครับนะ มันคือกล่องใส่ไพ่อาจารย์นี่แหละนะครับอ่ะใส่ไปเลย1 2 3แล้วก็ปิดฝาปั๊บเข้าไปนะฮะ หลายท่านบอกว่า ให้ไม่ถูกแล้วจะให้ทำไมนะครับอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกครับว่าเลขจะออกอะไรอาจารย์ก็ต้องน้อมถึงบรมครูนะครับ นะ เพื่อที่จะให้ท่านเปิดทางเปิดโชคลาภให้แก่พวกเรานะครับนะใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ของอาจารย์หรือว่ากดสมัครรับข้อมูลทาง TikTok เนี่ยนะครับจะได้รับเลขตั้งแต่คืนวันที่12นะครับนะโอเคไปครับ ไปครับ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอบรมครูท่านเปิดทางให้ด้วยเถิด โอเคนะครับ เปิดแล้วนะฮะ เราจะมาเจอลูกแรก เลขอะไรจะมาก่อนโอ้โหเลขศูนย์ครับ งวดนี้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์มานะครับเลขศูนย์ล่างนะครับ โอเค ใบโพครับใบโพเนี่ยเป็นเลข5เลข5แน่ๆล่ะครับนะฮะ เลข5นะครับอันนี้เลข5บน อีกลูกหนึ่ง ท่านกลิ้งหลบเลข3ข้างบนมี3มี0นะครับไอ้ข้างบนมี3มี5นะครับ ข้างล่างนะครับมี0ไม่ใช่ดิ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะฮะ โอเคข้างบนมี3มี8ไอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับขอโทษที ใบโพนี่เป็นเลข5นะครับ เลขที่เป็นลูกพลาสติกเนี่ยนะครับจะเป็นใบโพนะครับก็คือเลข8นะครับเลข8นะ เป็นธรรมจักรนะครับเป็นธรรมจักร โอเคนะครับ ข้างล่างนะครับมี0มี3มี1นะครับข้างล่างนะ ข้างบนนะครับข้างบน มี5 แล้วมี 8 แล้วก็มี 9 นะครับ ระวังเลข 9 เนี่ยต้องคอยระวังนะครับ มีโอกาสมานะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้แนวทางไว้แบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ มี 0 มี 3 แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันเป็นเลข 1 นะครับ แล้วข้างบนนะครับ มีอะไรเอ่ย ข้างบนมี 5 มี 8 และมี 9 ต้องระวังนะครับนะอาจารย์ให้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะไปแล้วนะครับนะใครที่นะครับบูชาครูนะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับนะส่วนคนที่ไม่ชอบเลื่อนหนีได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มสมาชิกนะครับนะมี 2 ทางก็คือเข้ามาที่ TikTok แล้วกดสมัครรับข้อมูลเดือนละ 200 บาทนะครับ 219 บาท ส่วนคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์ไม่ได้รับแล้วนะครับ อาจารย์ไม่รับแล้วนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เดิมนะครับนะอาจารย์จะเช็คว่าถ้าใครไม่จ่ายเงิน อาจารย์ก็จะเอาออกแล้วนะครับ อาจารย์จะเอาเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วร่วมบูชาครูกับอาจารย์ในทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ 219 บาทนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ